เปิดให้เต็มที่เลยลูกเปิดให้เต็มที่
Mở ra tuyệt đối,
เปิดให้มันยิ่งกว่าเปิดเปิดให้มันยิ่งกว่าเปิดนะให้ มันเต็มที่
mở ra tuyệt đối,
เปิดยิ่งกว่า
mở
เปิด
hơn cả mở, mở tuyệt đối,
ไม่ต้อง ไปสิ
mở rộng hơn cả mở.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาออกไปสิ
Không lấy cả lấy cả không lấy ra luôn đi.
ไม่ใช่ไม่ เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาอยู่แค่ตัวเองไม่เอามัน ทั้งเอาทั้งไม่เอาออกไป
Không lấy cả lấy cả không lấy cái bản thân là bản thân, không lấy cả lấy cả không lấy thì hãy ra luôn đi.
สิ เออ เป็นมหา กรุณาไปเปิดให้มันเต็มที่หน่อย
Hãy mở ra tuyệt đối.
ไม่ใช่ว่ามาสรุปอยู่แค่กายแค่จิตแค่ตัวเอง
Đừng có kết luận giới hạn ở thân, giới hạn ở tâm, giới hạn ở bản.
นี่มันก็ไม่เกิดไม่ไม่ เกิดมหากรุณาแล้ว
Như thế thì không phải là đại từ bi rồi.
ออกไปสิ
Mọi thứ
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วย กันสิ
không lấy cả lấy cả không lấy đi cùng nhau đi mọi thứ.
ทุกสิ่งทุกอย่าง อ่ะ จะได้คลายช่วยหลุดช่วยไปด้วย
Như thế thì giải tỏa giúp, giải thoát giúp nhau.
กัน ดำริที่มันคลายช่วยหลุดช่วยกันใน ดำริเองนี่
Tác ý mà giải tỏa giúp, giải thoát giúp nhau trong tác ý thì hãy tác ý lên liên tục.
ก็ดำริ บ่อยๆหน่อ ย ดำริเศร้าหมองมันเยอะ
Tác ý rầu rĩ nó nhiều,
ดำริที่มัน เศร้าหมองในตัว ดำริมันเยอะ ดำริที่มันทุกข์ในตัว
cái tác ý mà nó buồn rầu nó nhiều.
ดำริมันก็เยอะนะไอ้ดำริที่มันคลายช่วย หลุดช่วยในดำริ
Tác ý mà nó giải tỏa giúp, giải thoát giúp trong chính tác ý thì hãy tác ý liên tục lên đi.
เองนี่ก็ดำริบ่อยๆหน่อยสิ ดำริที่มันเป็นเวรเป็นกรรมเป็น วิบากในดำริเนี่ยมันเยอะ
Tác ý mà nó là duyên là nghiệp là nghiệp chướng, nó vô số lắm ở trong cái luân hồi này.
แยะมากมาย สังสารวัฏเนี่ย ไอ้ดำริที่มันตรัสรู้ช่วย กันในดำริ
Tác ý mà nó giác ngộ trong chính tác ý hãy liên tục đi.
เองนี่ก็บ่อยๆหน่อย สิ มันจะได้พอตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏ
Đủ
ลูก
giác ngộ giúp luân hồi.
มันรอความเป็นพุทธันดรไม่ได้นะ เออความว่า
Chờ chỉ là Phật kỳ không được.
พุทธันดรเนี่ยมันตลอดเวลาตลอดกาลตลอด กาลมันไม่อย่างที่เราคิดไง
Phật kỳ là mọi thời, là mãi mãi, không như là suy nghĩ.
แต่เราคิดน่ะมันยัง เป็นขณะขณะอยู่
Như là chúng ta là chúng ta suy nghĩ nó vẫn còn là từng giai đoạn.
แต่เนื้อหาที่มันไม่มีขอบเขตเนี่ย
Nhưng cốt tủy mà nó không có giới hạn,
มันยิ่งกว่าวันเวลาคือมันตลอด
nó vượt ngoài thời gian, nó mãi mãi mọi thời.
ดำริอะไรขึ้นมาก็มันลุล่วงในตัวดำริดำริอะไรขึ้นมามันทุทะลุทะลุทะลวงในดำริไง
Tác ý cái gì lên
ดำริที่มันตรัสรู้กันในตัวดำริดำริที่มัน
Itself.
คลายช่วยหลุดช่วยกันในตัวดำริเอง
Way of release and it is
ปุต้นปุต้น
help release relax with your thought as often as you can.
Hãy liên tục, liên tục.
ไม่ใช่ตรงนี้ไงลูกมัน ทุกอย่างเออทุกอย่าง
Không phải là cái chỗ này
Everything.
mọi thứ,
ไม่ใช่แค่ตัว เอง
không phải chỉ ở giới hạn bản thân.
About yourself.
ไอ้ไหม้มันทั้งไหม้ถ้าไม่ไหม้นี่ก็ออกไปสิทุกอย่างลูก ไปสิ
Ra luôn đi mọi ra đi.
นั่นแหละมันจะได้มหากรุณาเสถียรกันไปนอกใน
That
Cân bằng nhau bằng
is inner and outer
นอกในจะได้เสถียรกันไปมหากรุณา
with balance.
cân bằng nhau bằng đại từ bi.
มันจะได้ ตรัสรู้ว่าไอ้นอกเหนือติดนอกเหนือหลุดนี่มันยังไง เป็นยังไง ไอ้นอกเหนือติดนอกเหนือหลุดเนี่ย ก็เพราะมันมาจากอะไรมันก็มาจากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละ ไอ้ตัวเอาเนี่ยมันมาสร้างตัวคอยติดมาสร้างตัวคอยหลุดอีกทีนะตัวเอาเนี่ยเรียกว่าสมุทัย ตัณหามเสี้ยมตัวคอยติดตัณหาเสี้ยมตัวคอยหลุดไง ถูกไหม ไอ้ที่มันนอกเหนือติดนอกเหนือหลุดนี่มันอย่างไรจะได้ตรัสรู้นะ จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันเลยทุกอย่างนอกในนอกใน
Grasping and not grasping, inner and outer.
มันจะได้เลิกเห็นแก่ตัว
Như thế thì hết ích kỷ.
เห็นแก่ตัวก็คือมันอยู่แค่ ตัว
Ích kỷ nó
ถ้ามันอยู่แค่ตัวก็เรียกว่าเห็นแก่ตัว
Doing
chỉ hạn hẹp ở trong bản thân nó gọi là ích kỷ,
จะอยู่แค่ จิตอยู่แค่ดูแค่รู้แค่ เห็นอยู่แค่
giới hạn mình nó đối với
อินทรียตนะอยู่แค่อะไรก็มันก็เห็นแก่ เห็นแก่ตัวอยู่แค่นั่นแหละ
ích kỷ ở cái chỗ giới hạn.
Still focus on.
จะได้ตรัสรู้ไอ้นอกเหนือติดนอกเหนือหลุดนี่มันก็
Ra vượt ngoài
จากอะไรเล่าก็ จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
là như từ không lấy cả lấy,
จากไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
từ không cả không cả không,
From not grasping to grasping, from
ดัดจริตติดดัดจริตหลุดกันที่หลังเอง
we are
chỉ là ra vẻ đến ra vẻ.
ไม่เห็นแล้วนะธาตุสี่ดินน้ำลมไฟไม่เห็นมันต้องคอยติดคอยหลุดอะไรในตัวมันเองกรวดสักก้อนหนึ่งหินสักก้อนหนึ่งอ่ะ มันต้องคอยติดคอยหลุดกันในตัวมันเองหรือเปล่าเล่าก็แสดงว่าวิญญาณเนี่ยมันถูกตัณหาดัดจริต ตัณหามันเสียมเลย ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องงี้ต้องงั้นตัณหามันเสียมจิตวิญญาณ
Tổng tham ái nó chiếu
มันจึงได้วุ่นวายเพราะว่า ตัณหามันเสียมอย่างนั้นแหละ
Tham ái nó chiếu quẩy cho mình.
เหมือนกันเลยทุกอย่างนี่ ถ้าไหม้ลูกก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เหมือนกันทุกอย่าง ไม่ว่านอกหรือในไม่ว่าในหรือนอก
Matter if it is inner or
มันจะได้ดับล้างเสถียรกันทั้งหมดเลย
Cân bằng nhau hết luôn, dập tắt lửa cân bằng nhau hết luôn.
ไม่ใช่ดับเอาใส่ตัวเอง
Dập tắt lấy dùng cho bản thân.
เห็นเห็นก็ได้เห็นก็เอาเห็นก็นิพพานเห็นแก่นิโรธเห็นแก่วิมุตติ เอาใส่ตัวเองอย่างเดียว
Nirodh, ích kỷ lấy niết bàn, chỉ lấy dùng
แล้วตัณหามันก็หลอกสิ
tham ái nó lừa.
มันไม่มีมุตติจากตัววิมุตติเองอ่ะไม่รู้จักว่าวิมุตติจริงๆมันไม่มีวิมุตติเองวิมุตติจริงๆมันไม่มีฉะนั้นวิมุตติเอง
Có là có
ไอ้ความหลุดพ้นจริงๆเนี่ยมันไม่มีแม้กระทั่งความหลุดพ้นเองอ่ะมันไม่ไม่ตรัสรู้หรือ เห็นก็ได้เห็นก็เอา แล้วก็เสี้ยมตัวเอง ให้กระสันอยู่นั่นแหละภาคเพียรอยู่นั่นพยายามอยู่นั่นก็เห็นก็ได้เห็นก็เอา หา ตรัสรู้สรุปดีๆสิการกองมาให้ทุกพุทธันดรอยู่แล้วไงลูก ก็จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาสิ ความหลุดพ้นมันไม่ใช่สิ่งเอานิพพานก็ไม่ใช่สิ่งที่จะเอา เอาในสิ่งที่มันไม่เอา ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นี่ก็เหมือนกันเลยลูกไม่ใช่ว่าตรงไหนตรงไหนตรงอะไรมันไม่ใช่เฉพาะที่เฉพาะทาง แต่มันคือทุกอย่าง มันคือทุกอย่าง มันคือทุกอย่างลูกเออ สัญญาณให้เรื่อยๆหน่อยมันจะเก็บบารมีไว้ทำไมอ่ะ
不断的把自己的福报给干嘛要收着这些福报呢？
ฮะซ่อนบารมีเหรอ ทุกอย่างนะเรียนเรื่อยๆหน่อยเออมันจะได้ไม่อยู่แค่แคทเลย
所有不断的提，这样子的话，它就不会在你自己身上。
ดำริเรื่อยๆสิลูกมหาดำริมันก็ตามนั้นแหละเบสิกมหากรุณา
就不断的大悲吧，最基本的大悲的。
อยากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันเลยลูก
一样的元素，要不要都不要。
เดี๋ยวมันนอกเหนือติดนอกเหนือหลุดไปเอง
这样子就当然参透去参透放。
มาคอยติดคอยหลุดกันให้มันเมื่อยทำไมใช่ไหมแคท
你干嘛要这么去执去放这么累？
เออมึงเมื่อยกับพ่อคอยติดคอยหลุดมึงนี่แหละ
累就是因为刻意的去造作执，造作放。
แคทหลบนี่ เดี๋ยวเทวดาเยอะ พิซซ่ามาดิเดิน มือไฟหลังแล้วโอ้ย แก่เนี้ยเหรอ เก็บไปทำไมบารมี
收着那福报干什么？
แต่ละคนชอบซ่อนบารมีชอบหวงบารมีไม่หวงทำหาไหม
每个人都喜欢不舍不得福报，
ซ่อน
就藏着福报
โอ้
干什么呢？
เปิดให้ขนาดนี้แล้วพวกมึงพวกมึงก็ยังจะปิดตัวเองอยู่
都已经帮助你这样彻底的打开，你还要去这么藏着自己？
ให้มันออกตามฝ่ามือด้วยลูกเออให้มันออกบารมีมันออกตามฝ่ามือไปด้วยเออ
福报也要从手掌心中展开，释放出来。
ให้ไปเรื่อยๆลูก แต่ให้ไปเรื่อยๆลูก
不断不断的觉悟。
Everything มหากรุณาเนี่ยมันก็มา จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอานี่แหละ
Đại từ bi nó đến từ không lấy cả lấy cả
เอ อมาจากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือน กันมันก็จะ
từ không lấy cả lấy cả không lấy giống nhau.
นำมาสู่มหากรุณา ต่อสังสารวัฏ
Vì thế mà nó mới đến hướng đến đại từ bi.
ต่อไปอีก ที่มันหามหากรุณาไม่ได้เพราะมัน คาเอาตัวเองอยู่นั่น
Đại từ bi không được
แหละ
là bởi vì nó vẫn còn mắc kẹt ở nơi bản thân,
อินทรีย์ยตนะครอบอยู่ นั่นแหละ
ở căn, ở giác quan nó vẫn cứ bao phủ như thế,
เอา ซ้อนอินทรีย์เอาซ้อนยตนะ
không ra khỏi căn, không ra khỏi giác quan.
ก็ทุกอย่างสิ
Hãy mọi thứ đi,
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาที่ลูก ดำริ
từ không lấy cả lấy cả
แห่งการตรัสรู้ช่วยกันในดำริ
Hãy tác ý của cái sự giác ngộ giúp nhau, hãy liên tục giúp.
เองบ่อยๆหน่อย ไอ้ดำริที่มันมืดในดำริมัน เยอะมาก
Tác ý mà nó tối tăm trong tác ý,
ดำริที่วกวนในดำริเยอะ มาก ดำริที่เป็น
tác ý mà nó luẩn quẩn trong tác ý vô số nhiều.
เวรเป็นกรรมในตัวดำริมันเยอะมาก ไม่ต้องเกรงใจใจตัวเอง นี่ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกันเลยก็
Không cần cả nể tâm của mình,
ดำดำริ
không cả không cả không không giống nhau luôn.
สิ
Tác ý lên,
ดำริที่มันตัดกันใน ดำริเอง
tác ý mà nó cắt trong chính tác ý,
อ่ะดำริที่มันจบกันในดำริ เอง
tác ý mà nó kết thúc trong chính tác ý.
ทำไมต้องให้ดำริกับทุกอย่างล่ะ
Tại sao phải cho tác ý mọi thứ?
ก็เนี่ยมันจะล้างตัวเอาให้ลูก
Nó rửa cái lấy cho con.
เอาตัวเองเอากาย เอาจิตดูเอาดูรู้รู้เอารู้เห็นเอาเห็น
Lấy bản thân, lấy thân, lấy tâm, lấy nhìn, biết lấy biết, thấy lấy thấy, nhìn lấy nhìn.
ดำริเอาดำริ
Tác ý lấy tác ý,
คิดเอาคิด
suy nghĩ lấy suy nghĩ,
รูปเอารูปนามเอานาม
sắc lấy sắc, danh lấy danh,
อายตนะเอาซ้อนอายตนะ ก็ตัวเอามันซ้อนเนี่ยก็จะล้างไอ้ตัวเอาซ้อน
căn lấy chồng vào căn. Cái lấy chồng vào như thế thì rửa đi cái lấy chồng.
ก็ทุกอย่างสิ
Hãy mọi thứ đi.
พอทุกอย่างก็เริ่มเปิดออกแล้ว ลูกมันเริ่ม
Mọi thứ thì nó đã bắt đầu mở ra.
เปิดออกจากตัวเปิดแล้วนะ
Nó bắt đầu mở ra bỏ cái mở rồi.
จะเริ่มไม่มีขอบเขต ไปมันจะเริ่ม
Nó bắt đầu không có giới hạn.
เปิดออกจากตัวเปิดแล้วทุกอย่างดี
Hãy mọi thứ đi.
พอจากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาก็เรียบร้อยเลย
Từ không lấy cả lấy cả không lấy liên tục chút đó.
ลูก เปิดยิ่งกว่าเปิด
Mở vượt ngoài mở.
เออเปิดยิ่งกว่าเปิด
Mở vượt ngoài mở.
มันก็บานนี่มันยิ่งกว่าบาน
Giống như nở mà vượt ngoài nở.
เปิดยิ่งกว่าเปิดไงลูก
Mở vượt ngoài mở con.
เนื้อหาตรัสรู้ล้างไปเลยสิ
Cốt tủy giác ngộ rửa luôn đi.
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Từ không lấy cả lấy cả không lấy.
เปิดยิ่งกว่าเปิด
Mở vượt ngoài mở.
จะได้ไม่มีขอบเขตล้างไป ไล่ล่องรอย
Như thế thì không có giới hạn, rửa đi, vắng dấu vết rửa đi.
ล้างไป มัวแต่จุกอยู่ในตัวเองอยู
Cứ ám ảnh vấp ở trong bản thân.
่ นิ่ง เงียบงันนั่นแหละเขาเรียกว่าเห็นแก่ตัว
Đấy gọi là
นิ่งเห็นแก่นิ่งเฉยเห็นแก่เฉย
ích kỷ. Tĩnh lặng ích kỷ, tĩnh lặng thơ, ích kỷ thơ.
จิตเห็น แก่จิตเห็นแก่ตัว
Ích kỷ bản thân.
เห็นแก่ตัวที่ไม่ใช่ตัวมัว แต่เห็นแก่ตัวที่ไม่ใช่ตัวเสียเวลา
Ích kỷ bản thân mà không phải là bản thân. Bản thân mà không phải là bản thân lãng phí thời gian.
เสียเวลาสุดๆมัวแต่เห็นแก่ตัวที่มันไม่ใช่ตัว เสียเวลา
Cứ ám ảnh ích kỷ bản thân mà không phải là bản thân.
สุดๆมัวแต่เห็นแก่จิตที่มันไม่ใช่จิต เสียเวลา
Cứ ám ảnh ích kỷ tâm mà không phải là tâm.
สุดๆ เปิดที่มันยิ่งก็เปิดไปสิ
Mở hãy vượt ngoài mở đi.
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันหมดเลยทุก อย่างลูก
Từ không lấy cả lấy cả không lấy giống nhau hết luôn mọi thứ.
เปิดที่มันยิ่งก็เปิด
Mở mà vượt ngoài mở.
เรียกว่ามันก็ไม่มีขอบเขตไปไม่มี ขอบเขตไปไม่มีขอบเขตไป
Nó không có giới hạn. Không có giới hạn luôn đi, không có giới hạn luôn đi.
อูเปียนอูจี้ไปอูเปียนอูจี้ไปอูเปีย นอูจี้ไป
Không có giới hạn luôn đi, không có giới hạn luôn đi, không có giới hạn luôn đi.
ไม่มีขอบเขตไป
Không có giới hạn luôn đi.
ดำริเรื่อยๆลูก
Tác ý liên tục con.
everything อ่ะ
Mọi thứ
อืม เรื่อยๆมันจะได้ออกไม่งั้นก็จุกอยู่ในตัวเองก็ติดอยู่ในตัว
liên tục. Như thế thì ra. Nếu không thì nó cứ tắc ở trong bản thân.
เองเขาเรียกว่า มันเห็นแก่ตัว
Cứ ích kỷ bản thân,
เห็นแก่กายเห็นแก่จิต มันยังวนเวียนอยู่แค่เนี้ย
ích kỷ thân, ích kỷ tâm. Nó cứ giới hạn ở mỗi thế.
คับแคบไง
Hạn hẹp.
พอคับแคบคุณก็ต้องไปหาท่องเที่ยว
Khi mà hạn hẹp rồi thì bắt đầu đi kiếm để cái nơi đi du lịch để làm cho cái nơi, để đi kiếm cái chỗ mà nó thông thoáng.
เพื่อหา สิ่งที่มันกว้างขวางยิ่ง กว่าตัวคุณเอง เพราะ คุณมาแต่คับแคบ ในตัวเอง แต่คุณจะไปหาที่กว้างในโลกธาตุ สังสารวัฏนี้
Đi tìm cái nơi rộng rãi.
ขนาดไหนคุณก็ยังคับแคบอยู่เหมือนเดิมก็ เพราะ อะไร
Kể cả là đi tìm cái nơi rộng rãi trong cái luân hồi này thì vẫn hạn hẹp như cũ.
ก็มันยังอยู่กับ ตัวเองอยู่ นั่นแหละตัณหามันจะหลอกตัวเองไปเรื่อยๆ
Vì thế mà tham ái nó cứ lừa bản thân cho mãi.
ตรงนี้เดี๋ยวนี้ เวลานี้สิ
Tại đây, bây giờ, lúc này,
ทุกอย่างสรุปเลยลูกไม่ มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกัน
mọi thứ kết luận luôn. Không cả không cả không không giống nhau.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันเลยทุก อย่าง
Không lấy cả lấy cả không lấy giống nhau luôn mọi thứ.
เดี๋ยวมันก็นอกเหนือติดนอกเหนือหลุดกันไป เองนอก
Rồi nó sẽ tự vượt ngoài dính, vượt ngoài thoát.
เหนือยึดไม่ยึดกันไปเอง ยึดไม่ยึดเนี่ยมันก็มาจากเอานี่แหละ
Dính không dính nó đến từ lấy.
ตัณหามันเสี้ยมให้เอา
Tham ái nó xúi bẩy cho lấy.
มันก็เลยเกิดการยึดเกิด การเอายึดเอามา
Vì thế mà nó sinh sự lấy, sự không lấy, nó sinh sự lấy dính, lấy không lấy lên.
ยึดขึ้นมา ยึดมากแล้ว พยายามจะไม่ยึด ยึดจนทุกข์แล้วพยายามจะไม่ยึดก็ยังทุกข์ในตัวพยายามที่จะไม่ยึด
Dính nhiều.
อีก
Dính nhiều rồi thì cố gắng để không dính nhưng vẫn còn khổ.
ทุกข์ในตัวพยายามที่จะไม่ยึด อีก
Để mà vẫn còn khổ trong cái cố gắng để không dính.
ยึดไป มากๆแล้วก็ทุกข์เพราะตัวยึด
Dính nhiều và rồi khổ bởi cái dính, và rồi cố gắng không dính,
แล้วก็พยายาม จะไม่ยึด ไอ้พยายามจะไม่ยึดก็ ทุกข์เพราะตัวพยายามจะไม่ยึดอีก
cố gắng không dính. Cố gắng thì lại dính vào cái cố gắng không dính tiếp.
ดอนขึ้นดอนทั้งล่อง
Bị đập
ฟังดีๆ
cả đầu cả cuối.
ฟังในสิ่งที่มัน จบในสิ่งที่ฟัง
Hãy nghe thật tốt. Nghe trong cái thứ mà kết thúc trong thứ mà nghe.
ถ้าดำริแบบเราเราดำริ แบบท่านๆเนี่ยดำริแบบพวกเธอเนี่ย
Nếu mà tác ý theo kiểu chúng ta, tác ý theo kiểu các con,
ก็เรียกมันดำริเวรดำริ กรรม
nó là tác ý duyên, tác ý nghiệp.
เป็นเวรเป็นกรรมในตัวดำริ ดำริมันไม่
Nó là duyên là nghiệp trong cái tác ý.
ตรัสรู้กันในตัวดำริเองดำริมันไม่ล้างตัว ดำริเอง
Tác ý mà nó không rửa chính tác ý,
ดำริมันไม่จบใน ตัวดำริเอง
tác ý mà nó không kết thúc trong chính tác ý.
มันดำริประเภทเวรกรรม
Nó là cái tính chất duyên nghiệp trong tác ý.
ในตัวดำริ ไปเรื่อย
Nó sẽ đi mãi.
วนเวียนไปเรื่อย ดำริที่มันล้างกันในตัว ดำริเองนั่น
Tác ý mà nó rửa trong chính tác ý thì hãy liên tục vào đi.
ก็บ่อยๆนี่ สิ ดำริที่มันจบกันในตัว ดำริเอง
Tác ý mà nó kết thúc trong chính tác ý hãy liên tục chứ.
ก็บ่อยๆหน่อย ปุต้นปุต้นหน่อย
Hãy liên tục chứ.
เรียนตุ๊บเรียนตุ๊บหน่อย อย่ามัวแต่ดำริเวรดำริกรรม ให้ทั่วดำริ
Đừng có ám ảnh tác ý duyên, tác ý nghiệp trong tác ý.
ก็ไม่สิทุกอย่าง อ่ะ
Hãy không đi mọi thứ.
มันจะได้ไม่แตกต่างไม่เหลื่อม
Như thế thì không khác biệt, không chênh lệch.
ล้ำ หมดความแตกต่าง หมดความเหลื่อม
Hết sự khác biệt, hết sự chênh lệch.
ล้ำ ไม่สิ
Hãy không đi.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không không.
เนื้อหาตรัสรู้สรุปเลยสิ
Cốt tủy giác ngộ kết luận luôn đi.
มัวแต่ตามทิฏฐิมัวแต่ ตามความเห็นความหมายก็
Cứ ám ảnh theo tư tưởng, ám ảnh theo quan điểm ý nghĩa, cứ chênh lệch mãi.
เหลื่อมล้ำทาง ใจไปเรื่อย ตัวเองก็ขัดแย้งกันในตัวมันเองตัว เองก็เหลื่อมล้ำกัน
Cứ bản thân thì cũng xung đột trong bản thân,
ในตัวมันเองอยู่ตลอดเวลา
bản thân thì cũng chênh lệch trong bản thân mọi lúc.
ก็มัว มัวแต่ตาม ตัณหาในรู้ตามตัณหาในเห็นตามตัณหาในการนึกการ คิดตามตัณหา
Theo tham ái trong cái nhìn, theo tham ái trong cái biết, theo tham ái trong cái nhớ cái nghĩ,
ในการดำริ ก็เหลื่อม ล้ำกันตลอด ขัด แย้งกันในตัวมันเอง ตลอด
chênh lệch suốt, xung đột trong bản thân mãi.
ก็ไม่สิ
Hãy không đi.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không không.
อย่าแค่ไม่
Đừng chỉ mỗi không.
ถ้าไม่ลูกก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ ไม่
Nếu không thì con hãy không cả không cả không không.
สลายหมดทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Giải thể hết luôn cả không cả không không.
ถ้าไม่เอาลูกก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Nếu không lấy thì con hãy không lấy, cả lấy cả không lấy.
สลายทั้งตัวเอาสลายทั้งตัวไม่เอา
Giải thể cả cái lấy, giải thể cả cái không lấy.
อย่าแค่ไม่เอา
Đừng chỉ mỗi không lấy.
อย่าแค่เอา
Đừng chỉ mỗi lấy.
แต่แค่ไม่เอาก็ยังเอาอยู่
Giới hạn lấy, giới hạn không lấy vẫn còn lấy.
ก็เอาตัวไม่เอานั่นแหละ
Lấy chính cái không lấy ấy.
ถ้าไม่เอาก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอาทุกอย่าง
Nếu không lấy thì hãy không lấy, cả lấy cả không lấy mọi thứ.
ลูก อย่างเนี้ยมันเป็นดำริที่ ล้างตัวดำริเอง
Như thế này, nó là tác ý rửa chính cái tác ý.
ดำริที่ตรัสรู้กันใน ดำริเอง
Tác ý mà giác ngộ trong chính tác ý.
แล้วมันจะหมดความแตก ต่างไปเอง
Như thế thì hết sự, nó sẽ tự hết sự khác biệt.
หมดความเหลื่อมล้ำไปเอง
Nó sẽ tự hết sự chênh lệch.
หมดการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้ง กันในตัวเองไปเอง
Nó sẽ tự hết sự tranh cãi, cái cọ xung đột.
หมดการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันในตัวเองไปเอง
Nó sẽ tự hết sự cái cọ xung đột, tranh cãi ở trong bản thân.
ถ้ามันไม่ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันในตัวมันเองมันก็ไม่ต้องไปทะเลาะเบาะแว้งขัด แย้งคนอื่น
Nếu mà không tranh luận cãi cọ ở trong bản thân thì không cần phải tranh luận cãi cọ với người khác.
หรือสรรพ สิ่งสรรพ ธาตุอะไร สรุปแล้วตามตัวเองก็ไม่ได้ ตามอะไรก็ไม่ได้เลย
Kết luận là theo bản thân cũng không được, theo người khác cũng không được.
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอา จากไม่มัน
Từ không lấy cả lấy cả không lấy.
ทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Từ không cả không cả không không.
มันไม่ใช่ว่าตามตัวเองหรือตามอะไร
Nó không phải là theo bản thân hay là theo cái gì.
ไม่ใช่ว่าต้นไม้ต้นหนึ่งพยายามจะอพยพตามกันไปตรงนั้นตรงนี้ตาม ตรงนี้ตามตรงนั้นมันไม่มีอะไร
Nếu phải là một cái cây
ตามอะไรหรอกนะ
mà cố gắng để đi theo chỗ này chỗ kia,
กรวดสักก้อนหินสักก้อนพยายามจะอพยพตาม นั่นตามนี้มันไม่มีหรอกทุกอย่างนะ
không phải là một hòn sỏi thì cố gắng để nhảy đi theo cái này cái nọ, không có đâu.
จาก ไม่ยึดมันทั้ง ยึดทั้งไม่ยึดเหมือนกันหมด
Từ không dính cả dính cả không dính giống nhau hết.
หลงทำตัวหลงทำใจ ให้แตกต่างจาก
Ảo tưởng làm thân, ảo tưởng làm tâm cho nó khác biệt
สรรพสิ่งสรรพ ธาตุ ไป ซะเอง
tự mình.
ตัณหาเป็นผู้เสี่ยม ตัณหาเป็นผู้
Tham ái là người xúi quẩy, tham ái là người tạo dựng.
สร้าง หนทางทั้งหลายก็ตัณหาเป็นผู้สร้าง แล้วก็ตัณหา
Mọi con đường đều là tham ái là người tạo dựng, cho nó đi.
เป็นผู้เดิน แล้วก็ตัณหาก็หลอกตัณหาเองว่าเป็น ผู้เข้าถึงเข้าไม่ถึง
Rồi tham ái lừa chính nó là đạt đến hay không đạt đến.
ตัณหา ก็เป็นผู้หลอกตัณหาเองว่าถึง ที่สุดไม่ถึงที่สุด
Tham ái, tham ái lừa chính tham ái rằng vẫn chưa đến điểm.
สุดแล้วก็ตัณหาเสี่ยมตลอดเวลา
Bị tham ái xúi quẩy mọi lúc.
ดั้งเดิมแท้เนี่ยมันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง
Nguyên gốc ban đầu nó không có, ngay cả chính cái không có.
ดั้งเดิมแท้เนี่ยมันไม่มี ทั้งมีทั้งไม่
Nguyên gốc ban đầu nó không có, cả có cả không có.
มี มันไม่เป็น แม้กระทั่งตัวไม่เป็นเอ ง
Nó không là, ngay cả chính cái không là.
ไม่เป็นทั้งเป็นทั้งไม่เป็น
Không là cả là cả không là.
ดังนั้นทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่ให้ไปอยากหรือไม่อยากกับอะไร
Vì thế mọi thứ nó không phải là muốn hay không muốn với cái gì.
ไม่ใช่ ให้ไปอยากหรือไป ไม่อยากกับ อะไร
Nó không phải là đi muốn hay đi không muốn với cái gì.
ไม่ มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกัน ลูก
Không cả không cả không không giống nhau.
ล้างมันทั้งตัวอยากตัวไม่อยาก
Rửa cả cái muốn, rửa cả cái không muốn.
นี่แหละคำว่าทุกอย่าง
Đấy, mọi thứ.
ไม่ได้ให้ไปอยากหรือไม่อยากกับ อะไร
Không phải là cho muốn hay cho không muốn với cái gì.
ล้างมันทั้งหมดน่ะสลายมันทั้งหมดทั้งตัวอยากตัว
Rửa,
ไม่อยาก
rửa hết cả cái muốn cả cái không muốn.
อะไร ร่วมกันดำริเสียสละดำริ
Cùng với nhau tác ý.
การให้การเสียสละก็ดำริ ขอให้
Ai xả ly thì hãy tác
มีส่วนในการสละแม้กระทั่งตัวสละเองไปด้วยกันนะทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิ ขอให้มีส่วนแม้กระทั่งสละแม้กระทั่งตัวสละเองไปด้วยกันนะ
Xả ly ngay cả chính cái không
ทุก เหล่าทุกชั้นทุกภูมิ
mọi tầng mọi cõi.
ขอให้มีส่วนใน การสละแม้กระทั่งตัว
Xin cho đều có phần
สละเอง
trong cái thứ mà xả ly ngay cả chính cái,
ไปด้วยกันนะ ทุกหมู่ทุกเหล่า
mọi nhóm mọi hội,
ทุกชั้นทุกภู
mọi tầng mọi cõi
มิ เอาถุงออกสิลูก ถุงเนี่ย ของเยอะก็วางไว้ตรงนั้นแหละหรือมาวางไว้ตรงนี้อ่ะ ขอให้มีส่วนในการ สละแม้กระทั่งตัวสละเอง
đều có thể có sự xả ly ngay cả chính cái xả ly,
สละแม้กระทั่งตัวสละเอ ง
xả ly ngay cả chính cái xả ly,
เหมือนกันทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้น
giống nhau mọi nhóm mọi hội,
ทุกภู มิ
mọi tầng mọi cõi.
ทำไมจานแปลกๆ
สละแม้กระทั่งตัวสละเอง
Xả ly ngay cả chính cái xả ly.
มหากรุณาทั้งหลายก็มาจากไม่เอามัน ทั้งเอาทั้งไม่เอานี่แหละ
Mọi đại từ bi đều đến từ không lấy cả lấy cả không lấy.
แต่ถ้ามันยังคาตัว เอาคาตัวไม่เอาอยู่
Nhưng nếu mà vẫn còn
เนี่ยมันมหา
vướng mắc ở cái lấy, vướng mắc ở cái không lấy thì đại từ bi không được đâu.
กรุณาไม่ได้เลย เรียกว่ามันยังมีมลทินแห่งตัณหา
Nó vẫn còn có ô nhiễm
ภาวะอยู่ไหมลูก
của trạng thái tham ái con.
ภาวะตัณหายังเป็นมลทินอยู่เลย เอาไม่เอาเอาไม่ เอาเอาไม่เอา
Đại từ bi vẫn còn có ô nhiễm, lấy không lấy, lấy không lấy, lấy không lấy.
ยังลุ่ม ลุ่มดอนดอนอยู่เลยลูก มหากรุณานี่ก็มาจากไม่เอามันทั้งเอาทั้ง
Đại từ bi
ไม่เอา
đến từ không lấy cả lấy cả không lấy.
เรียบร้อยแล้วเนาะอ่ะโส
Xong rồi.
โส จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Từ không lấy cả lấy cả không lấy.
ขอให้มีส่วน
Xin cho đều có phần
ในการสละแม้กระทั่ง ตัวสละเอ
trong sự xả ly ngay cả chính cái xả ly.
ง ที่เราเดินเนี่ยไปมานี่นั่น พื้นที่วัดเนี่ยมันกว้างนะ แต่ใจเธอต้องกว้างยิ่งกว่าวัดไงกว้างยิ่งกว่าพื้นที่วัด ตรงไหนก็สะอาดสะอ้านหน่อยช่วยปัดกวาดไม่ต้องให้บอก ตรงนั้นตรงนี้ มันไม่ใช่หน้าที่ของคนหนึ่งคนใดแต่มันคือหน้าที่ของ ทุกคน นะอันนี้วันนี้เขาฝากไว้ วัดเนี่ยมันกว้างแต่ใจเธอมันต้องกว้างยิ่งกว่าวัดไง อย่าแค่เป็นผู้อาศัย แต่แค่เป็นผู้อาศัยเนี่ยมันก็เหมือนกาฝากที่เกาะต้นไม้กาฝากที่เกาะต้นไม้ไง นะแค่อาศัย นะให้ด้วยอย่าแค่อาศัยให้ความสะอาดให้ความเรียบร้อย
Hãy cho tôi sự giản đơn, hãy cho tôi sự gọn gàng,
ให้ความร่มรื่น
cho tôi sự trật tự,
ให้ความสะดวกให้ความสบายอย่าแค่เป็นผู้อาศัย
Đừng chỉ mỗi là người
ให้ดีนะให้เป็นผู้ให้ด้วย
mà hãy là người cho đi nữa.
ไม่กวาดอะมีกันเยอะๆหน่อย
Chổi quét
อย่ามัวแต่เฉิดฉายไปเฉิดฉายมา สิ่งไปสิ่งมา เสียสละ
Hãy xả ly cống hiến.
อืม ให้เป็นผู้ให้ ด้วย
Hãy là người cho đi.
อันนี้เขาฝากเอาไว้
Hôm nay ta gửi gắm lại.
ดี ไม่ใช่แค่ผู้อาศัยไงแต่แค่ผู้อาศัยคุณก็อย่าเหมือนกาฝากที่เกาะตามต้นไม้
Không phải chỉ mỗi là người đến nương nhờ thì cũng giống như là
ต้นไม้ไหนถ้ากาฝากมันเยอะต้นไม้นั้นก็ตาย
có nhiều tầm gửi,
เพราะกาฝากไม่ได้ช่วยอะไรเนี่ย
cái cây tầm gửi chẳng giúp được cái gì,
ก็เอาอย่างเดียว
chỉ có bám lấy thôi.
ดังนั้น ให้เป็นผู้ให้
Thế hãy là
ให้ความสะอาดทุกที่ทุกแห่ง ปัดกวาดใบไม้นี่นั่นโน่นขยะก็แยกขยะดีๆไปที่เผาที่อะไร
hãy quét dọn
ถนนหนทาง
tốt
อาศัยเดินทุกวันทุกวีก็สะอาด ไม่กวาดก็หัดจับมาปัดมากวาดตรงนั้นตรงนี้ที่มันมีอะไรที่มัน
Hãy đem chổi đi quét
ไม่เรียบร้อยไม่ร่มรื่นไม่ร่มเย็น
sạch sẽ
ทุกที่ทุกแห่ง
mọi chỗ.
โอเคเนาะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ เดี๋ยววันที่ยี่สิบสามจะจัดงานสำคัญ ขึ้น ช่วงเดือนนี้แล้วก็เดือนต่อไปสามเดือนเนี่ยจะมี งานที่สำคัญสำคัญกับพื้นที่แห่งนี้ หลายๆอย่างผู้คนจะมารวมกัน เยอะนะดีๆฝากไว้ อืม เพราะว่าหลวงพ่อก็เปิดแล้วหลวงพ่อปิดมานานแล้วนะ อ่านมานานแล้วเปิดแล้ว